สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาไหว้พระทำบุญกันที่วัดพระธาตุวายโยนะคะ มาขอโชคขอลาภค่ะ นี่เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในวัดนะคะ นี่ค่ะ เดินเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ จะเดินใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปกราบไหว้ค่ะ อันนี้ทางเข้านะคะ ทางเข้าเจดีย์ค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ไม่เคยมาเลยค่ะ เพิ่งจะมาครั้งแรก นี่ค่ะทุกคน เริ่มเข้าไปด้านในนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะเดินเข้าไปค่ะ เป็นพระประจำวันทั้งเจ็ดนะคะ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธค่ะ สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้ค่ะ ตามวันที่เราเกิดเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ด้านในสวยมาก คนเยอะมากค่ะ เสร็จแล้ว
โชคดีจ้า
เราก็จะไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้กันนะคะ
สาธุโชคด
นี่ค่ะ
ี
คนเยอะมากค่ะ ทุกคนมาขอโชคขอลาภค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
ขอพรค่ะ
ร่ำรวยนะโยมนะเที่ยงรวยโชคดีจ้า
นี่ค่ะ เราก็จะเดินเข้ามา ปิดทองนะคะที่หลวงพ่อปลดหนี้ค่ะ
สาธุขอบารมีหลวงพ่อปลดหนี้จงคุ้มครองรักษา ขอให้โยมจงโชคดีร่ำรวย
ค่ะแล้วก็เดินเข้าไปปิดทองนะคะ
มีเงินใช้ไร้โรคา
มาถึงเย็นแล้วค่ะจะสามโมงแล้วค่ะไม่ค่อยมีคนแล้วค่ะ
ได้สมญาเป็นเศรษฐีที่เมือง
เสร็จแล้วก็ไปไหว้ท้าวชมพูนาคราชค่ะ ก็จะมีแผงขายลอตเตอรี่เยอะมากเลยค่ะทุกคน อืมค่ะ คนเยอะมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ